ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WA Auto Review ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับการรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นและละเอียดที่สุด วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z หกร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่สี Matte Silver ที่ผสานระหว่างความสปอร์ตดุดันและความลงตัวในชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณเป็นแฟนของมอเตอร์ไซค์แนว Naked Sport บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวเด็ดๆจากเราทุกวัน สิ่งแรกที่สะดุดตาใน สองพันยี่สิบหก Z หกร้อยห้าสิบ คือดีไซน์ที่ดุดันในสไตล์ Street Fighter ซึ่งยังคงเอกลักษณ์ของ Kawasaki Sugomi ไว้อย่างชัดเจน เฉียบคมแข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพลังสี Matte Silver ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและมีระดับมากขึ้น มันดูเท่ภายใต้แสงแดดและโดดเด่นเมื่ออยู่ในโชว์รูม ด้านหน้าใช้ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมฝากระโปรงถังน้ำมันและเฟรมเหล็กแบบ trellis เผยให้เห็นความเป็นสปอร์ตในทุกมุมมอง มองจากด้านข้างสัดส่วนของตัวรถนั้นสมดุลอย่างลงตัว ไม่ใหญ่เกินไปและไม่เล็กจนเกินไป เหมาะทั้งสำหรับการขับขี่ในเมืองและออกทริปไกลๆล้อแม็กดีไซน์ใหม่เข้ากับตัวถังได้อย่างสวยงาม งานพ่นสีคุณภาพสูงทำให้สัมผัสได้ถึงความพรีเมียม ส่วนท้ายรถดีไซน์เฉียบพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี และบังโคลนหลังสั้นให้ภาพลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและคล่องตัว เมื่อเข้าใกล้จะเห็นรายละเอียดที่ใส่ใจมากขึ้น รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการปรับปรุงในหอลายจุดเช่นกระจกมองข้างที่ดูสปอร์ตชุดสวิตช์ควบคุมคุณภาพสูงและจอแสดงผล ที เอฟ ที ดิจิทัลที่ให้สีสันสดใสและอ่านง่าย แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งเกียร์ระยะทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Rideology ของ Kawasaki ทั้งทันสมัยและใช้งานง่ายเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่รักเทคโนโลยี มาดูด้านสมรรถนะกันบ้าง Kawasaki Z หกห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้กำลังประมาณ หกสิบแปด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด หกสิบสี่ นิวตันเมตร เครื่องยนต์ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่ทรงพลัง มีแรงดึงกลางที่ยอดเยี่ยมเหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำและควบคุมง่าย ระบบเกียร์ หก สปีดทำงานลื่นไหลมาพร้อม Clutch Assist and Slipper ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและลดอาการล้าของมือในสภาพการจราจรติดขัด คาวาซากิได้ปรับจูนเครื่องยนต์ให้ตอบสนองไวขึ้นพร้อมประหยัดน้ำมันมากขึ้น เสียงท่อไอเสียก็ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล Z ให้เสียงทุ้มกำลังดีไม่ดังเกินไปแต่เมื่อเปิดคันเร่งเสียงจะเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามที่เร้าใจในทุกเกียร์ ในด้านการควบคุม Z หกร้อยห้าสิบ เป็นหนึ่งในรถที่ขี่สนุกที่สุด เฟรม trellis น้ำหนักเบาช่วยให้การบังคับง่ายและคล่องตัว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบ Horizontal Backlink ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ต รถให้ความมั่นคงที่ความเร็วสูงและมั่นใจในโค้ง จะขี่คนเดียวหรือซ้อนสองก็ยังควบคุมได้ดีเยี่ยม ระบบเบรกก็ทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน ด้วยดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อย มิลลิเมตร ด้านหน้าและดิสเดี่ยว สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ เบรกตอบสนองไวและแม่นยำถังน้ำมันขนาด สิบห้า ลิตรให้ระยะทางที่ดีเหมาะทั้งสำหรับใช้งานประจำวันและออกทริป เรื่องความสบายในการขับขี่ก็ไม่แพ้กัน ถ้านั่งตรงสบายแฮนด์กว้าง และตำแหน่งพักเท้าออกแบบให้ไม่เมื่อยง่าย เบาะนั่งนุ่มขึ้นให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน แม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงรถก็ยังนิ่งและสั่นสะเทือนน้อยมาก โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z หกร้อยห้าสิบ สี Matte Silver คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างความแรง ความสปอร์ตและความสบายคาวาซากิได้พัฒนา Z หกร้อยห้าสิบ ให้ดียิ่งขึ้นในทุกด้านทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถ naked ระดับกลางที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ ราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับศูนย์จำหน่ายและอุปกรณ์เสริมที่เลือก สำหรับราคานี้คุณจะได้รถที่มีคุณภาพระดับพรีเมียม สมรรถนะยอดเยี่ยมและประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกทุกวัน หากคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งความแรง ความเท่และความสบายในการขับขี่ Kawasaki Z หกร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด ขอบคุณที่รับชมช่อง WA Auto Review หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆจากเราทุกวันขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า